Smile Pro Video สวัสดีครับ สอน After Effect ในบทนี้ ผมจะมาชวนเพื่อนๆทำไตเติ้ลหนัง Sci-Fi กันครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราสร้าง composition ขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกที่ตรงนี้ครับ create a new composition เสร็จแล้วตรงนี้เพื่อนๆตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะตั้งเวลาใหม่นะครับ เอาสักประมาณ 25 วินาทีก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็กดโอเคครับ ต่อมาให้เพื่อนๆทำการสร้าง Solid Layer ขึ้นมาครับ กด Ctrl Y ครับ และตรงนี้ตรงสีของ Solid Layer จะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะครับผม กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆทำการใส่เอฟเฟกต์ลงไปครับ คลิกไปที่ช่อง Effect and Preset ตรงนี้นะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีช่องนี้นะครับ ก็ไปที่ Windows แล้วก็ไปติ๊กถูกที่ตรงนี้ครับ Effect and Preset นะครับผม ใส่เอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า Turbulent Noise ลงมาครับ นี่ครับ Turbulent Noise ครับโอเคนะครับ ใส่ Turbulent Noise ลงมาแล้วทำการตั้งค่า Turbulent Noise ตามผมเลยนะครับ ในส่วนของ Fractal Type ให้เปลี่ยนเป็น Subscale ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอปรับเจ้าตัว Preview ตรงนี้เป็นสักประมาณ half ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าการ Preview จะได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับสัก third ดีกว่าครับผม เพราะว่าในบทนี้ค่อนข้างที่จะใส่เอฟเฟกต์เยอะนะครับผม การ Preview จะได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ในส่วน Fractal Type เป็น Subscale แล้วก็ส่วน Noise Type ตรงนี้ให้เป็นบล็อกครับ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราปรับ Contrast ตรงนี้สักประมาณเท่าไหร่ดีครับ สักประมาณ 80 Brightness ตรงนี้สักประมาณ 20 แล้วกันนะครับผม ค่าต่างๆ ตรงนี้นี่เพื่อนๆสามารถมาแก้ไขได้ภายในภายหลังนะครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม แล้วก็มาปรับในส่วนของ transform ตรงนี้ครับ เรามาปรับสเกลกันดีกว่าครับ สเกลปรับสักประมาณ จัดไป 2,500 เลยครับ ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราเปลี่ยนตำแหน่งของ offset turbulence ตรงนี้นะครับ เพิ่มตรงนี้มาสักประมาณ 1,300 แล้วกันนะครับ ตรงนี้สักประมาณ 900 แล้วกันนะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เราทำการใส่ keyframe ที่ตำแหน่ง evolution ตรงนี้นะครับ เริ่มต้น evolution ตรงนี้อยู่ที่0นะครับผม กดไปที่ stopwatch ตรงนี้ครับปึ๊บ แล้วก็ไปที่ตำแหน่งสุดท้ายครับ กดปุ่ม N บนคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า cursor กระเด้งมาอยู่ที่ปลายสุดแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยน evolution ตรงนี้เป็น 1 ครับ นี่ครับ ก็จะทำให้เจ้าตัว turbulent noise ของเรามีการเคลื่อนไหวเลยนะครับผม อันนี้ผมปรับ การ preview เป็น third ก็อาจจะมองเห็นไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม ลองเปลี่ยนเป็น half ดู เผื่อว่ามันจะได้เห็น ตัวอย่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วเปลี่ยนชื่อตรงนี้ดีกว่าครับ เปลี่ยนชื่อเจ้าตัว layer นะครับ กด enter นะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า noise แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราปรับค่า complexity อีกนิดนึงนะครับผม สักประมาณ 9 แล้วกันนะครับผม ปึ๊บ โอเคครับ ต่อมาให้เราใส่ตัวหนังสือลงไปนะครับผม กดไปที่ตัวหนังสือตัวนี้นะครับ หรือกด Ctrl แล้วก็ตัว T Thailand นะครับปึ๊บ แล้วก็ พิมพ์ตัวหนังสือลงไปเลยนะครับผม ผมพิมพ์คำว่า sci-fi movie แล้วกันนะครับผม ตรงนี้เราก็มาทำการปรับแต่งเจ้าตัวฟอนต์ของเราครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น auto นะครับผม ค่อนข้างจะ เกินไปครับ ค่อนข้างจะห่างกันเกินไป ปรับสักประมาณ 259 ดู ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นอยู่กึ่งกลางครับ กึ่งกลางแล้วแล้วก็ เปลี่ยนชนิดของฟอนต์สักนิดนึงครับผม ผมจะเลือกฟอนต์อะไรดีเอ่ย เลือกฟอนต์อันนี้ดีกว่าครับ OCRA อันนี้นะครับผม มันจะได้ดูออกเป็นแนว Sci Fi นิดนึงครับผม ปึ๊บแล้วก็ปรับขนาดลงมาเล็กนิดนึง นี่ครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้เองตามใจชอบเลยนะครับ ตรงนี้ Freestyle ครับ ถ้าต้องการให้มันอยู่ตรงกลางก็อาจจะใช้ Action Save ตรงนี้นะครับ ช่วยดูนะครับผม กด เลือกคำสั่ง Pan Behind To นะครับ ให้เจ้าตัวนี้ มาอยู่ ตรงกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ขยับเจ้าตัว layer หนังสือของเรา ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวหนังสืออยู่ตรงกลางแล้ว โอเคนะครับ เมื่อเราทำ layer ตัวหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาให้เราใส่ adjustment layer ลงไปครับ คลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ เลือก new adjustment layer นะครับ หรือว่าเลือก layer new adjustment layer ตรงนี้ก็ได้นะครับผม หรือ control alternate Y นะครับ ปึ๊บ ที่ adjustment layer ตรงนี้ให้เราใส่ effect ลงไปครับ Effect ตัวแรกชื่อว่า fast blur ครับ fast blur นี่ครับ fast blur ใส่ลงไปเลยครับ ให้ตัวหนังสือมันเบลอนิดๆนะครับ ปรับค่าสักประมาณ 10 ละกันนะครับผมปึ๊บ โอเค แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ครับ repeat edge pixel ด้วยครับ ให้ขอบตรงนี้ มันกลมกลืนไปด้วยนะครับผม ปึ๊บเห็นไหมครับว่า จะขอบตรงนี้เมื่อเราติ๊กถูกไปแล้ว มันก็จะไปกลมกลืนกับ เจ้าตัว background ของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่เอฟเฟกที่ชื่อว่า level ครับ นี่ครับ level ปึ๊บนี่นะครับเอฟเฟกชื่อว่า level แล้วก็ปรับ เจ้าตัว level ตรงนี้นะครับปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ให้มันเกิด รอยดำกับขาวประมาณนี้นะครับผม ซึ่งค่าต่างๆเหล่านี้เราสามารถปรับแต่งได้ในภายหลังนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมขอตั้งชื่อ layer อันนี้ว่า นี่แล้วกันนะครับ blur แล้วกันนะครับ ปึ๊บ blur เสร็จแล้วเราจะสร้างเจ้าตัว adjustment layer ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ คลิกขวา new adjustment layer ครับ แล้วเราก็จะใส่ effect ตัวแรกนะครับ ที่ชื่อว่า Find Edge นะครับ Find Edges ครับผม Find Edges นี่นะครับ Find Edges ใส่ลงไปปุ๊บ เราก็จะได้เจ้าตัวขอบของตัวหนังสือขึ้นมาแล้วนะครับผม ซึ่งเราจะทำการ invert มันครับ คลิกถูกที่คำว่า invert นะครับผม เป็นไงครับ เริ่มคลับคล้ายคลับคลาแล้วนะครับผมตอนนี้ ต่อมาเราจะใส่เจ้าตัว เอฟเฟกที่ชื่อว่า curve ครับ C U R V E curve ครับ นี่ครับ เพื่อที่ว่าจะเปลี่ยนเจ้าตัวขอบที่ได้จากไฟล์ edges ให้เป็นสีเขียวครับ curve นะครับ แล้วก็เปลี่ยน channel ตรงนี้เป็น green ครับ แล้วก็ลากขึ้นมาเลยครับผม ปึ๊บ เห็นไหมครับว่า พื้นหลังตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับผม ต่อมาเราจะใส่เอฟเฟกที่ชื่อว่า glow ครับ G L O W glow นี่ครับ glow ให้ขอบมันเรืองแสงนะครับผมปึ๊บเห็นไหมครับว่าแสงมันก็จะเรืองแสงขึ้นมา ปรับ glow radius ขึ้นมาสักนิดนึง แล้วก็ปรับ glow intensity ขึ้นมาครับ นี่ค่าผมปรับสักประมาณลดมานิดนึงดีกว่าครับผม ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ต่อมาผมจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่า เจ้าพื้นหลังมันจะดู เนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับผม เอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า Posterize ครับ นี่ครับ Posterize เนี่ยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยนะครับว่า เจ้าตัวพื้นหลังมันก็จะดู ออกแนว sci fi มากยิ่งขึ้นนะครับผม ปรับค่า Posterize มันสักนิดนึง นี่นะครับ อันนี้คือใส่ Posterize นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาผมจะทำการ Copy เจ้าตัว Effect ที่ชื่อว่า Find Edges ตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับผม กดคลิกไปที่ Find Edges แล้วกด Ctrl D Dog ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี Find Edges เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้ว ผมก็จะลากมาลงมาอยู่ที่ล่างสุดเลยนะครับผม แล้วปรับเจ้าตัว Blend ตัวนี้นะครับ เป็นสักประมาณ 50% ครับผมปึ๊บเพื่อนๆก็จะเห็นว่าสีของมันตรงนี้นะครับ มันก็จะดูออกแนว Sci Fi มากยิ่งขึ้นนะครับผมตรงนี้ครับ นี่นะครับผมออกแนว Sci Fi มากยิ่งขึ้น แต่ว่าตรงนี้มันจะออกเป็นแนวสีม่วงนะครับผมวิธีแก้ปัญหาก็คือว่าเราจะเอาเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า curve นะครับลงมาด้านล่างสุดเลยครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพอ curve ลงมาด้านล่างสุดแล้ว มันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับผมนี่ครับ อันนี้ลองไม่ใช้ Find Edges เพิ่มนะครับเจ้า Sci-Fi ของเราที่เป็น background นี้มันก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม ต้องเพิ่ม Find Edges ไปอีกอันหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม โอเคแล้วเราก็ย้อนกลับมาที่เจ้าตัว Layer ที่ชื่อว่า Blur นะครับผม ตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าถ้าเราขยับเจ้าตัวนี้ เจ้าตัว background ที่เป็นแนว Sci-Fi ก็จะมีค่าที่เปลี่ยนไปนะครับผม นี่นะครับปึ๊บ การสอนในบทนี้นะครับค่อนข้างที่จะใส่เอฟเฟกต์จำนวนมากนะครับผม ถ้าเครื่องของเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยแรงนะครับ การ preview อาจจะมีปัญหาได้นะครับในที่นี้ก็คืออาจจะช้านะครับผม วิธีการของผมก็คืออาจจะทำการปรับ Preview Resolution ตรงนี้ให้มันลดลงไปอีกนะครับผม เพื่อที่ว่าเราจะสามารถพอที่จะ Preview ได้นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเจ้าตัว Background ของเรานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผม ซึ่งมันก็เริ่มจากใกล้เคียงกับตัวอย่างที่ผมให้ไว้แล้วนะครับผม ตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ผมขอมาตั้งชื่อเจ้าตัว adjustment layer ตรงนี้ ตั้งชื่อว่าเป็น edge แล้วกันนะครับผม edge โอเคนะครับ ผมขอย้อนกลับไปที่ layer ที่ชื่อว่า noise ด้านล่างสุดนะครับผม ผมจะมาใส่เจ้าตัว keyframe ที่ในส่วนของ brightness ตรงนี้นะครับผมนี่ครับผม เจ้า brightness ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ layer noise นะครับ เพื่อนๆลองปรับค่าลดลงดูนะครับผม สมมุติผมปรับเป็น ลบ 30 แล้วกันนะครับผม เพื่อนๆก็จะเห็นว่าหน้าจอจะหายไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็คือว่าเราจะมาใส่ keyframe ที่นี่ครับ ผมขอ preview เป็น quarter นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บตำแหน่งแรกนะครับผมคือจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในจอเรานะครับผม ค่าตัวนี้ให้เพื่อนๆลากดูนะครับ ว่าประมาณขนาดไหนดี ของผมที่ ลบเท่าไหร่นะครับ สังเกตที่จุดเขียวๆนะครับ เอาให้หมดไปก่อนปุ๊บประมาณนี้ลบ30ที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ผมใส่ keyframe ที่ brightness ที่ลบ30นะครับผม แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายครับ กดปุ่ม N แล้วก็ เลื่อนเจ้าตัวนี้นะครับปึ๊บให้มัน preview จนกลายเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับเนี่ยครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับเป็น 46 นะครับผม เดี๋ยวผมขอปรับตำแหน่งเจ้าตัว brightness นิดนึงนะครับผม ให้ ตำแหน่งของ การแสดงตัวหนังสือทั้งหมดนะครับเทิบเข้ามาหน่อยนะครับผม เมื่อกี้มันอยู่ชิดตรงนั้นเกินไปครับ ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้คือสำเร็จแล้ว แล้วก็ผู้คนดูก็ยังได้ดูอีกนิดนึงนะครับผม ปึ๊บประมาณนี้นะครับผม ส่วน brightness ส่วน evolution อันนี้คือเราปรับไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับผม ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำการ ใส่เจ้าตัว ลำแสงที่อยู่บนหนังสือนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นสีสีครับ เพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มความ Sci fi มากยิ่งขึ้นนะครับผม ไปที่ Layer ตัวหนังสือครับ แล้วไปที่ Effect เหมือนเดิมครับ พิมพ์คำว่า Light Sweep ครับ ใส่ Effect ที่ชื่อว่า CC Light Sweep ครับ เอฟเฟกนี้จะทำลำแสงให้กับตัวหนังสือนะครับผม ตอนนี้ลำแสงเรายังมองไม่เห็นครับ เราปรับ direction ตรงนี้เป็น 90 องศาก่อนครับ ปึ๊บ 90 องศาแล้ว ลำแสงตัวนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมปรับเป็น half ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ปรับเจ้าตัว edge thickness ตรงนี้นะครับผม ปรับให้มันเยอะๆเลยปึ๊บ ปรับ edge intensity นะครับ แล้วก็ปรับ light color ตรงนี้นะครับ ให้เป็นสี เพื่อนๆเห็นไหมครับ พอผมเปลี่ยน light color ให้เป็นสีปุ๊บก็จะเห็นเป็น ลำแสงในตัวหนังสือแล้วนะครับผม ซึ่งอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเป็นสีอะไรนะครับผมขอเป็นสี สีประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ edge intensity นี่ครับ ปรับสุดเลยครับผม 200 Sweep Intensity ก็ปรับขึ้นมาอีกครับ นี่นะครับผม แล้วเราจะมากำหนด Keyframe ให้กับเจ้าตัว Light Sweep ที่ตำแหน่งของ Center นะครับผม ให้เราคลิกมาที่ ตำแหน่งต่างๆในนี้นะครับผม ให้เราลองสังเกตดูนะครับว่า ตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งเริ่มต้นนะครับผม เดี๋ยวผมขอลากเจ้าตัวตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ CC Light Sweep อยู่นะครับ ลากขึ้นไปข้างบนก่อน ผมจะดูว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งเริ่มต้นที่ตัวหนังสือเริ่มโผล่ขึ้นมาครับ ปึ๊บตัวนี้เริ่ม ปึ๊บ ตัวนี้เริ่มโผล่มานิดนึงนะครับผมกะประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับผม ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ผมให้ CC Light Sweep ใส่ Keyframe ที่ตรง Center นะครับผมปึ๊บ เสร็จแล้วที่ตำแหน่งที่เจ้าตัวหนังสือโผล่ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สักประมาณ ตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้แล้วกันนะครับผม เจ้า CC Light Sweep ตรงนี้ผมก็ ลากมาลงมาครับ หรือว่าจะปรับตรงนี้ก็ได้นะครับผม นี่ครับ ให้มันไล่ลงมาปึ๊บ โอเค เราก็จะได้ เจ้าตัวลำแสงอยู่ในตัวหนังสือเลยนะครับผม ลองดู Preview นะครับ ผมขอปรับเป็น Quarter ก่อนครับ เมื่อเราใส่เอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า Light Sweep เข้าไปใน Layer ตัวหนังสือนะครับ ก็จะทำให้ได้ ความน่าสะพรึงกลัวขึ้นมาในไตเติ้ลหนัง Sci-Fi ของเรานะครับผมเนี่ยครับ เพราะว่ามันจะมีลำแสงอยู่ในตัวหนังสือเนี่ยนะครับผม ปึ๊บ เนี่ยครับผม ปึ๊บ โอเคนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันมีขอบ ตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่า vignette ครับผม ก็คลิกขวาเลือก new adjustment layer นะครับ แล้วก็ นี่ครับ คลิกไปที่ rectangle tool เลือกในส่วนของ ellipse tool นะครับ แล้วก็ double click เลยครับผม ปึ๊บ เราสร้าง mask เข้าไปแล้วนะครับผม เสร็จแล้วให้เราใส่ effect ที่ชื่อว่า exposure ครับ นี่นะครับ exposure double click ใส่เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ลด exposure มันลงไปครับ ตรงนี้นะครับผม เราจะเห็นว่าเมื่อกี้เราได้ mask มันในนี้แล้วนะครับผม แต่เราจะกด inverted มัน เพื่อที่ว่าจะไปอยู่ด้านนอกครับ เราจะ mask ด้านนอกแทน แล้วก็ปรับในส่วนของ mask feather ตรงนี้นะครับ สักประมาณ 100 นะครับ นะครับแล้วลองกดนี้ออกดูเพื่อนๆก็จะเห็นว่า มันจะมีเป็นขอบดำเขาเรียกว่า vignette ครับ นี่ครับขอบดำตรงนี้นะครับ ลองปิดตาดูนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะทำให้ดู เหมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้คือ vignette นะครับผมนี่ครับ vignette ก็จะเพิ่มในส่วนของ feather เข้าไปนะครับผม นี่ครับ vignette เข้าไปแล้ว เพื่อนๆท่านไหนที่ลองทำไตเติ้ลหนัง Sci-Fi ในตัวอย่างนี้แล้ว มีข้อสงสัยอะไรนะครับผม สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ผมจะเข้ามาตอบคำถามให้เพื่อนๆนะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจศึกษาโปรแกรม After Effect เพิ่มเติมนะครับผม สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า effectvideo.com นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมครับ ไว้เจอกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ